ไปดูกันต่อนะคะ เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงค่ะ ไปดูขบวนรถไฟลอยน้ำนะคะ ขบวนสุดท้ายของปีเขื่อนของพ่อไปชมบรรยากาศการท่องเที่ยวที่งดงามค่ะ โดยบรรยากาศการท่องเที่ยวขบวนรถไฟลอยน้ำนะคะ บนเส้นทางอันซีหนึ่งเดียวของเมืองไทย กลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ภายใต้กิจกรรมตามรอยพระบาทเที่ยวเขื่อนของพ่อเมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ เหมือนทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ต้องลากยาวถึง สิบเก้า โบกี้จากเดิมที่กำหนดไว้ สิบหก โบกี้ค่ะ
ครับก็เป็นขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษนะครับหรือว่าขบวนรถไฟลอยน้ำจากการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับจัดขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินไปสัมผัสลมหนาวชื่นชมความงดงามของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับภายใต้กิจกรรมตามรอยพระบาทเที่ยวเขื่อนของพ่อนะครับมีต้นทางจากสถานีหัวลำโพงกรุงเทพมหานครปลายทางอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรีนะครับจัดขึ้นตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับจนถึงมกราคมปีนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ วันด้วยกันนะครับมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเที่ยวพิเศษของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือขบวนรถไฟลอยน้ำกว่า สองหมื่น ท่านด้วยกันนะครับที่มาเที่ยวชมแล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศสัมผัสทิวทัศน์อันงดงามนะครับมีเงินสะพัดในการท่องเที่ยวทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางการซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มและของฝากในแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากถึง สิบแปด ล้านบาทด้วยกันเป็นเงินสะพัดที่มากับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเป็นเรื่องของคนไทยครับ
กระตุ้นเศรษฐกิจกันนะคะ แม้ว่าทริปพิเศษของการรถไฟแห่งประเทศไทยในการท่องเที่ยวด้วยรถไฟลอยน้ำที่วิ่งข้ามไปบนอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนของพ่อเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะหมดทริปแล้ว แต่ว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวตามรอยพระบาทเที่ยวเขื่อนของพ่อยังมีต่อเนื่องค่ะ นักท่องเที่ยวยังคงสามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวเพื่อไปท่องเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ตามปกติทุกวันเลยค่ะ